ใครมีเบอร์ส่งมาที่นี่ได้นะส่งน้ำจิ้มงาให้หน่อยงุ่นง่านชิบหายน้ำจิ้มงา วันนี้เป็นวันที่ยาวนานเดี๋ยวเรามาต่อครับเด็กวัด EP เท่าไหร่ไม่รู้ว่ากันนี่รีวิวกระเป๋าเฮียปิดไปซิปวันนี้เราจะมาดูนะครับว่ามา
เอาเหี้ย
Work and Travel เนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างติดกระเป๋าเด็กไทยแบบเรามา สรุปไปข้างหน้า
มาครับ
เฮ้ยกางเกงใน ใช่ไม่ใช่
ถุงเท้า
เฮ้ยเอาไปบอกเขาไอ้เหี้ย อันนี้ยังไม่ซักทั้งหมดเลย อุ้ยกินพริกแกงโอเคเตรียมตัวดูนะครับ
อันนี้คือหมวดอาหารนะครับ
หมวดอาหารส่วนใหญ่เห็นหลายคนเอามาเป็นของแห้งคือเป็นเครื่องปรุงของแห้งบลาบลาฮะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ผมเอามาเป็นขวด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 เลยคือหนักที่เหี้ยกระเป๋าเนี้ยอ่ะกูว่าอันเนี้ย ซอสกะเพราอันเนี้ยกูว่าเด็กต้องมีนะ
อืม จำเป็นต้องมี
ควรเลย
เคยชิมยัง
เคยแล้วก็กินได้ของหมีปรุงอ่ะ หม่าล่า
ซุปหม่าล่าพร้อมกับคนอหม่าล่า
รสดีถุงเบิ่มเบิ่มผมว่าถุงเดียวน่าจะพอ4 เดือนมั้งนะไม่รู้นะแต่ว่าคิดว่าพอ
อือฮึ
ผงชูรส
เออ
นี่แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย คิดว่าทุกคนน่าจะซื้อกันอยู่แล้วนะ
อือฮึ
ไอ้พวกโลโบ
โลโบ
ผงสำเร็จแบบลาบ
อร่อยเร็ว
แกงเขียวหวานพะแนง
ต้มข่าหมูแดงที่เรามาซ้ำกันเออแล้วก็ผงยำ
หมูแดงเหมือนกู
คิดถึงยำ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือคนอก้อนรสต้มยำ
ขวดซอสเผ็ดนี่
อัน นี้ส่วนตัวเพราะว่าชอบกิน แล้วก็ดูอันนี้ครับ นี่คือ
เสื้อผ้าใส่แล้ว
ไม่ใช่ นี่แหละมหากาพย์ที่ทำให้กระเป๋าไอ้เหี้ยนี้แม่งหนัก ดูนี่
ฮัลโหลน้ำตาล
มา แกะออกมาเลย
ยังห่วงจริงเลย
เอาจัดการ
อ้าวอย่างที่นาโต้บอกขาดน้ำปลาต้องมีน้ำปลา
ต้องมีน้ำปลาไทยเราต้องมีน้ำปลา
อสรน้ำมะนาว
เฮ้ยจริงๆแนะนำว่าเอาเป็นผงมะนาวดีกว่าคือวันนั้นน่ะรีบไปหน่อยแล้วก็ซื้อเป็นขวด
มันหนักใช่ไหม
อสร แล้วก็น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม
แต่ว่าที่นี่มีไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ว่าที่นู่นถูกกว่าแค่นั้นแหละ
อันเนี้ย
คาร์เนชั่นอันนี้นมข้นหวานเหรอ
นมข้น
ที่ไอหญิงบอกลืมซื้อ
เออ
นี่ไง
กูเอาคาร์เนชั่นแบบใส่กาแฟมา
นมสด
คนจืด
นมสด
นี่
ฝาเขียว
สูตรเดิม
สำคัญครับ พริกเผาจริงๆเอาอยากให้เอาเป็นป๋องเหล็กนะถ้าใครต้มยำบ่อยๆอ่ะป๋องเหล็กดีกว่านี้น้อยไปโอ้กินแป๊บเดียวหมดแล้วใช่
พริกเผา ชื่อยี่ห้ออะไรนะชัวเสง
น้ำ ชัวเสงใช่
พริกหม่าล่าครับคนอาจจะบอกเฮ้ย นาโต้โอ้โหนาโต้เตรียมตัวดีมากเลยเนี่ยแบบของกินของอะไรเตรียมทุกอย่างความเหี้ยคือ เงินก็ไม่แลกเสื้อผ้าไม่ได้ซักเหี้ยอะไรไม่ได้ทำอะไรที่ควรต้องมีไม่มีมีเนี่ยไอเนี่ย
ซอสเทริยากิเฮ้ยเด็กอันเนี้ยเด็กหลายคนชอบ
วันก่อนมานะเราบินวันที่1วันที่30นะโตเฮ้ยไอ้น็อตมึงไม่มาซื้อของวะเราจะได้มาดูไงแบบ มาดูดิวะเคลียร์ของหน่อยไอสัตว์กูทำอะไรอยู่กูทำเอกสารไอ้เหี้ยจะไม่ห่วงน้ำจิ้มชิบหายนี่ใครมีเบอร์ส่งมาที่นี่ได้นะส่งน้ำจิ้มงาให้หน่อยงุนง่านชิบหายน้ำจิ้มงา
ขาดน้ำจิ้มงาคั่วของเพียวฟู้ด
ซอสโชยุ ไอ้เหี้ย
อุ้ยโชยุ
เรียบร้อยครับส่วนอันนี้หยิบติดมือมาเพราะว่า
อืม
ห้องที่ไชน่าทาวน์
อยากกิน อันนี้อร่อยดี
อืม
โอเคหมดไปแล้วฝั่งหนึ่งนะ
ซอสหอยนางรม
เป็นแกลลอนเลยแจ่วฮ้อนแบบซองสองอันนี้อร่อยมากยี่ห้อที่อะไรไม่รู้
นี่สูตรเด็ดสมัยเด็กๆเรา
คลุกข้าว
คลุกข้าวเปล่าแดกกับไข่ดาวอยู่ได้ สบายใจ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นไข่ดิบ
อะไรเนี่ยเส้นอะไรเนี่ย
เส้นหมี่
เส้นเล็กกับเส้นหมี่
ตำเส้นเล็ก
เส้นเล็กหนึ่งเส้นหมี่หนึ่ง
มึงอยู่ด้วยกันได้จริงๆนะเนี่ย
น่าจะเอาน้ำปลาร้ามาว่ะ
มิโซะซุปน้ำปลาร้าเขาหากันให้ควักเลยนะเว้ย
เออแต่มันเป็นของกินแรงเอาขึ้นได้
โหลดไง
เขาคิดว่าเป็นปลาตายไหม
coconut milk 1กล่อง
หนึ่งกล่องใหญ่
1 ลิตร1 โลอ่ะเนี่ย
1 ลิตร1โล
แก้วเว
ส่วนอันนี้คือ
อะไรล่ะ
พริกแกงผัดเผ็ดของใต้นะแล้วก็พริกแกงส้มของใต้กะปิกระปุกหนึ่งอยู่ยาวๆ 4 เดือน
อือฮึ ไอ้ยะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คน
กรุงเทพเลยเนาะ
พะเยา
ไฮยีนที่นี่เตือนไว้ก่อนนะที่นี่ที่ซักผ้าไม่หอมนะไม่รู้มีปรับผ้านุ่มไหมที่นี่แต่ว่าไอ้น้ำยาซักผ้าไม่หอมเลยกินสังเคราะห์
ถ้าใค รอยากแบกมาก็แบกมาได้เพราะว่าที่นี่มันไม่หอมกลิ่นมันเหมือนผงซักผ้าผงซักฟอกเฉยๆบี
บลีชกินเหมือนบลีชเปล่าอ่ะ
แฟบกลิ่นเหมือนแฟบ หมดแล้ว
หมด
อันนี้อะไร
นี่ของใช้ส่วนตัวเฉยๆไม่มีอะไรละ
อืม โอ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่าไอ้กระป๋องแก๊สงี้ขึ้นได้ด้วยเหรอ
ได้
อ๋อนึกว่าเขาห้าม
ไม่ กูก็เพิ่งรู้ตอนมึงมาเขาห้ามปะวะ ห้ามปะวะ
เกือบสร้างความอันตรายแล้ว
ห้ามไหมก็คือถ้าไอ้ที่มันกลัวร่วงมาทั้งหมดร่วงเพราะแม่งอะ
แบบป้ง
แก๊สระเบิด
โอเคส่วนใหญ่ก็มีเท่านี้แหละแต่ว่าหลายคนอ่ะเขาไม่เอามาเป็นขวดแบบนี้ไง
เขาเน้นเอามาแบบสำเร็จรูปแบบ
หลาย ใช่หลายคนเขาเอา
อืม
เลย
มาแบบถุง
อืม
แต่ผมไม่ใช่ครับ
เราคือเอามาทำกิน เน้นเปียก
แนะนำก็คืออะไรที่ใช้ผงแทนน้ำได้ให้ใช้ผงแทนเพราะผงจะเบากว่า
ใช่
ประหยัดพื้นที่กว่า
นี่ อันนี้25นะจริงๆเขาให้แค่23นะอันนี้ 25เขา
อืม เราคาดเดาว่าเป็นเพราะว่าจำนวนกระเป๋าเราน้อย
ใช่
บางคนเอาไปกระเป๋าเดียวก็เลย
ไม่ใช่คือเขาว่าคนไทยพนักงานเขาคนไทยใจดีเขาไปเลยไปแล้ว
อ๋อใจดี ไอสัตว์บขสปะเนี่ย
โอเค ทั้งหมดก็ที่กองอยู่ตรงนี้มองเห็นปะ
เยอะมาก
เก็บไว้ไหนเนี่ย
ไม่เห็นมั้ง
มึงว่าอะไรสำคัญสุดในกองนี้นะในแบบเนี่ย ที่แบบต้องมีเลย
ต้องเลือกต้องเลือกใช่ไหม
ชิ้นหนึ่ง
จำเป็นต้องเลือก
ชิ้นหนึ่งอะไรสำคัญสุด
พอลี่เลือกรถดีถือไว้
กลิ่นรสดี ถูก
ติดซุปแกงจืด
โอ้โห
กูอ่ะอันนี้เลย สำหรับกูสำคัญสุด
น้ำมัน น้ำมันหอย
น้ำมันหอย สำคัญมาก
นมข้นหวาน กูต้องชงชาไทยกิน
อ่ะกูว่าอันนี้แล้วกัน
อเนกประสงค์เหรอ
คุ้มค่ารสชาติกลางแล้วก็
กะเพรา
ใช้ได้นาน
ใช้ได้นาน แล้วมึงคิดว่าอะไรที่ไม่สำคัญที่สุดเรียกอีเหี้ย
นมข้นหวาน
เฮียนี่สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่กูว่ายังจำเป็นไอ้สัตว์
ก็เอาให้กูเอาของจริงๆไง
อืม
กูว่าเฮียนี่ไม่สำคัญ
นี่เอามาก็ดีแล้ว
กูว่าเฮียนี่ไม่สำคัญเลย
อันนี้เช่นนี้
ที่เอามาคือคิดอะไรอยู่
คิดว่า จะเอามาให้
เยโด
ไม่เพราะกู
Best friend
ก็ไม่ได้กินขนาดนั้นแต่กูว่าคงแบบชงชา
ต้องชงชา
เอามาให้
แต่คือ จะเอามาชงชาแต่กูไม่ได้ซื้อชามา
อ่ะกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่แช่เย็นป่ะเนี่ย
เกลือ
ไม่แต่อันนี้6 บาทนะโอเค
พอลลี่ว่าอะไรไม่สำคัญสุดน็อตเลือกให้พอลลี่แล้วกันกะเพรา
อืมไม่ชอบกินกะเพรา
จบ
จบ
มีของเยอะเท่ากับเป็นพ่อบ้านนะครับ มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดไม่ต้องเอามานะครับมาม่าเผ็ดที่นี่ถูกกว่า
อือฮึ
เปลืองกระเป๋าเปล่า
ห่ อ5 แพ็คถูกกว่า
อืม
มีซื้อมีขาย
ถูก ถูก
ได้แดกแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาม่าเผ็ดไม่ได้แดกได้แดก
เออสิ่งที่เราไม่ได้เอามาแล้วคิดว่าอาจจำเป็นต้องเอามาคือน้ำปลาร้านะสำหรับคนที่ชอบกินปลาร้าเพราะมันหาไม่ได้แม้แต่
อืม
Asian ก็หาไม่ได้นะ Asian แบบหมาดฉะนั้นก็ตามนั้นไปหมดกระเป๋า
เออ โอเคส่วนคนเด็กใต้นะเด็กใต้อย่าลืมพวกพริกแกงพริกแกงเอาขึ้นมาได้แต่ห่อดีๆนะห่อแบบเนี้ย
อืม เอาเข้าช่องฟรีซด้วย
เอาเข้าช่องฟรีซมาด้วย เด็กใต้น่าจะ ไม่ลืมหรอกเอ้ยทั้งหมดนี้กี่บาทรู้ไหม
ใช่ไหม
1,600ทั้งหมดนี้1,600
ถือว่าคุ้มค่า
กูว่าเครื่องปรุงอ่ะอยู่ได้ยาวๆ4 เดือน
อืม
ไอ้พวกเล็กๆเนี่ยจะหมดเอาแต่เครื่องปรุงอย่างนั้นอ่ะอยู่ได้นาน
คุ้ม คุ้มราคา
โอเค สำหรับ EP นี้ก็
ไปละหมดละ
เป็น EP สั้นๆมาเปิดให้ดูนะ
อืมไป
ใครอยาก ดูคลิปทำกับข้าวใช่ป่ะมันจะอยู่ในคลิปที่ไหนสักที่กดตรงนี้ ไม่รู้อยู่คลิปไหนคลิปอะ
สรุปก็ไม่มีให้เขากดหรอก
เปลี่ยนที่ด้วยเปลี่ยนที่ด้วยเปลี่ยนที่ด้วย
กดตรงนี้
ไม่ได้จะมีเพิ่มงานให้มันเนี่ย
สัตว์กูเป็นคนทำ
กดตรงนี้หรือฝั่งนี้ไม่รู้ว่าสองฝั่งนี้ไอ้เหี้ยกูว่าฝั่งนี้เอา กดไป
กูทำไม่เป็น
ทำกับข้าวมันอยู่ในคลิปนั้นนะ เจอกัน